สวัสดีครับผม สำหรับท่านที่ สั่งซื้อไลน์นะครับผมไฟล์ผมจะส่งไฟล์งานนะฮะทั้งไลน์ทั้งโปรแกรมที่ใช้นะฮะ ผมจะส่งไฟล์ไปเป็น Dropbox ให้ดาวน์โหลดนะครับผมนะจะมีเมลผมถ้าท่านแจ้งเมลมาผมจะส่งไปที่เมลท่านจะมีเมลชื่อผมขึ้นนะฮะนะธนพัฒน์เอี่ยมสะอาดนะครับผมแล้วจะมีบอกว่าเป็นงานหรือเป็นโปรแกรมนะครับ ให้ท่านคลิกเข้าไปที่เมลนะครับผมแล้วคลิกที่ดูไฟล์นะครับผม นะครับมันจะมีชื่อไฟล์บอกว่าไฟล์อะไรคลิกเข้าไปที่ดูไฟล์ ครับมันจะเข้ามาหน้า Dropbox ฮะ เดี๋ยวรอตรงนี้ฮะรอตรงนี้ขึ้นคำว่าดาวน์โหลด ช้าเร็วอยู่ที่เครื่องเนี่ยอันนี้ขึ้นมาดาวน์โหลดนะฮะให้ท่านกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม นะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นมาดาวน์โหลดท่านก็ไปเก็บไว้ตรงไหนท่านก็กด save ไว้นะฮะ save ดาวน์โหลดฮะเดี๋ยวเขาพอดาวน์โหลดครบนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเปิดออกมานะครับผม นะฮะถ้าท่านเปิดออกมานี้ที่ผมส่งไปเป็น WinZip นะฮะเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ให้เราเจอนี้ นะครับผม เจอตรงนี้ท่านต้อง Copy นะครับ Copy ไปวางออกจาก WinZip นะฮะ สมมติว่าเอามาวางที่ Desktop นะฮะรอจนเขาโหลดจนหมดก่อนนะครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้ได้นะฮะนี่ฮะเราจะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับผมนะฮะโฟลเดอร์ ท่าน double click เข้าไปฮะ keygen ก็อยู่ในนี้ครับผมนี่คือตัวโปรแกรมนะครับผมนะฮะ double click run ลงโปรแกรมนะครับเลือก keygen ตรงนี้นะครับผม32 บิต64 บิตเลือกเอานะครับผม ก่อนลงโปรแกรมเปิด keygen ขึ้นมาอะไรนะครับผมเลือกหาให้ตรงนะฮะอันนี้คือ CorelDRAW กราฟิก ถ้าท่านลง X6 ท่านเลือกมาข้างล่างสุดนะครับเลือก X6 นะครับแล้วท่านเอาซีรีส์นี้ไปใส่ นะครับ โอเคนะครับผมวิธีดาวน์โหลดไฟล์จาก Dropbox ของผมนะครับ